ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี FC กับผู้ติดตามและไม่ติดตามกันทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยที่เพิ่งติดตามเข้ามาและผู้ที่เข้ามาชมใหม่ๆเลยนะครับที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามกันไว้นะครับเพราะว่าเรามีคลิปวิดีโอลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับหรือผู้เยี่ยมชมเยี่ยมมาเยือนนะครับนะถูกใจก็กดไลค์ให้สักหน่อยนะครับกระทืบไลค์ให้สักนิดหนึ่งนะครับนะตบไลค์ให้สักหน่อยกระทืบให้สักนิดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอให้ดูกันเรื่อยๆนะครับนะ <laughs> นะก็ ฝากด้วยนะกันนะครับถ้าเกิดถูกใจในคลิปวิดีโออันใดอันหนึ่งนะครับฝากติดตามไว้ด้วยก็ดีนะครับนะกระทืบไลค์ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปให้ชมก็ยังดีนะครับนะอ่ะโอเควันนี้ นะครับเรามาทำคลิปวิดีโอนอกเหนือจากงาน Modify นะครับงานซ่อมงานผลิตนะครับเราแหวกแนวกันบ้างนะครับเป็นงานรีวิวสินค้านะครับนะเป็นงานโปรโมทสินค้านะครับนะงานโปรโมทงานรีวิวนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับนะมีมาเรื่อยๆนะครับจะเป็น ผู้ผลิตนะครับหรือ คนขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยครับจะมีมาเรื่อยๆนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเจาะจงนะครับนะเจาะจงให้ลง จุดแบบยังไงอะ เจาะจงเฉพาะ แพลตฟอร์มนะครับบางอย่างนะครับจะเป็น TikTok นะครับจะเป็น YouTube จะเป็นเพจหรือว่าจะเป็น Facebook นะครับคือเป็นลูกค้าสายเจาะจงนะครับที่มาให้รีวิวสินค้านะครับมาให้โปรโมทสินค้านะเจาะจงแบบว่าลงเพจอย่างเดียวลง Facebook อย่างเดียวหรือลง TikTok อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าลง YouTube อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาต้องการลูกค้า นะครับ คือตรงจุดนั้นนะครับนะไม่ได้เป็นวงกว้างนะครับแต่ คลิปนี้นะครับนะคลิปนี้ เป็นการรีวิวสินค้าเป็นการโปรโมทสินค้าจากผู้ผลิตนะครับนะจากผู้ผลิตและต้องการควบคุมทุกช่องทางนะครับจะเป็น YouTube นะครับจะเป็น Facebook จะเป็นเพจจะเป็น TikTok นะครับ TikTok ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้มันค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะครับนะอาจจะลงได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงเพลงนะไม่มีลิขสิทธิ์น่าจะลงได้นะครับ <laughs> นะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับนะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับช่องทางการสั่งซื้อช่องทางเข้าไปเยี่ยมชมนะครับมี อยู่ประมาณ3ช่องทางจะเป็น ทาง YouTube ที่ผมจะลงไว้นะครับแล้วก็ Facebook อาจจะได้ลงมันทุกช่องทางเลยดีกว่า <laughs> นะครับนะช่องทางการติดต่อนะผมลงให้ทุกช่องทางเลยนะ สินค้านะครับนะสินค้าชิ้นนี้ที่เห็นนี้นะครับ เพิ่งส่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งรับเมื่อสักครู่นี้เองราคาเขียนบอกเลยนะครับอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับผู้ผลิตคือใครคนขายคือใคร เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับนะบอกเลยนะครับผู้ผลิตท่านนี้คนขายคนนี้แม่ค้าคนนี้พ่อค้าคนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีร้านค้านะครับร้านค้าของเขาอยู่ 2-3 ช่องทางที่ผมรู้นะครับนะทางแรกก็คือ TikTok นะครับที่ผมไปเจออยู่นะครับนะเดี๋ยวต้องไปขอลิงก์ของเขามาแปะไว้นะครับเพื่อให้ลูกค้าเข้าไปติดต่อทำการซื้อขายเนาะ และก็หลักๆนะครับ Facebook นะครับ Facebook ผมติดตามแกอยู่นะครับ <laughs> นะ Facebook นะครับนะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นร้านค้าใหญ่เนาะเก็บเงินปลายทางได้คือทาง Lazada นะครับนะทาง Lazada ก็มีร้านไม่ใช่มีร้านค้า <laughs> ก็มีสินค้านะครับก็มีสินค้าค่อนข้างจะเยอะนะครับไปเลือกชมกันได้นะครับนะโอเค ถ้าผมพูดผิดอย่างไรนะครับนะ แบบไม่ชัดหรือวกไปวนมาอย่างไรก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าสไตล์ผมคือไม่ตัดต่อคลิปวิดีโอเนาะไม่มีการตัดต่อไม่มีการใส่เอฟเฟกต์นะครับเอาเพียวๆสดๆร้อนๆนะครับนะอาจจะตกหล่นบกพร่องอย่างไรก็ขอประทานอภัยในณที่นี้ด้วยแล้วก็ขอประทานอภัยอย่างยิ่งในเรื่องเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยมักจะเป็นธรรมชาตินะครับจะเป็นเสียงพัดลมเข้าเสียงลมเข้าเสียงรถวิ่งเสียงหมาหอนโอ้นะครับเสียงรบกวนเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนที่ตัดเสียงรบกวนดีอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยมีงบเนาะจะมีท่านใดสนับสนุนไหมเนาะ <laughs> นะจะมีท่านใดสนับสนุนให้ผมไหมเนาะนะครับนะส่วนเรื่องกราฟิกต่างๆนะครับผมไม่ได้ใส่เลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อคลิปวิดีโอเนาะอาจจะตัดต่อในเรื่องรูปภาพเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับนะรูปภาพเกี่ยวกับช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็ ข้อมูลคือข้อมูลผมก็จะใส่ให้แต่ผมไม่ตัดคลิปวิดีโอของผมเพราะว่าผมเป็นสไตล์ผมเนี่ยคือสไตล์ผมจะไหลยาวนะครับนะ รำคาญเนาะน่าจะรำคาญนะดูเนาะคุยมันเรื่องมากเอ้ยไม่คุยเรื่องมากคุยเยอะนะครับเห็นปะถ้าพูดผิดอย่างไรขอประทานอภัยไปแล้วนะครับนะพูดไม่ชัดยังไงก็ขอประทานอภัยไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะ <coughs> นะโอเค ในเรื่องนี้น่าจะรู้กันดีอยู่นะครับนะเพราะว่าผมสไตล์ผมคือไม่ตัดต่อคลิปเนาะอ่ะเรามาดูสินค้ากันเลยนะครับนะสินค้านะครับนะ ได้รับมาสดๆร้อนๆนะครับนะด้านในก็ รู้สึกแพ็คมาดีนะครับบีบๆโอเคนะครับนะเสียงพัดลมมันเข้าไปเนาะมันเป็นพัดลมร้อนเพราะว่าที่นี่อากาศมันหนาวผมเปิดฮีตเตอร์ไว้อ่ะผมปิดฮีตเตอร์ซะก่อนนะครับนะเสียงวู้วู้วู้น่าจะหายไป นะวู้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 หายไป โอ้ธรรมชาติที่สุดเลยลมพัดเสียงผ้าใบเสียงรถวิ่งเนี่ย อ่ะโอเคในเรื่องการแพ็คสินค้าโอเคผ่านนะครับแล้วก็ในเรื่องของพนักงานจัดส่งพัสดุนะครับนะ โอเคนะครับพัสดุสวยนะครับนะ โอเคตรงนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ตัดมาตรงเนี้ย แก็บนี่ดูนี่มันคืออะไรนะครับ มันคือ capacitor นะครับที่ใช้กับวงการเครื่องเสียงก็คือพวก capacitor ที่อยู่กับพวกลำโพงนะครับนะ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไร นะโอเค เข้าเรื่องกันเลยเนาะนะครับสินค้านะครับชิ้นนี้นะครับผมได้สั่ง มาจากแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับ นะที่อยู่ใน Facebook นะครับนะใน Facebook นะครับและแกก็มีช่องทางการขายคือ Lazada นะครับผมไม่ได้สั่งกับเขาโดยตรงนะครับผมสั่งจากร้านเขาที่อยู่ใน Lazada นะครับนะสั่งเป็นรูปแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ นะของก็มาถึงนะครับเก็บเงินปลายทางอยู่ที่428 บาทรวมส่งนะครับนะ ก็ ผ่านอะไรผ่านแอปพลิเคชันนะครับนะก็ระบุไหม ว่า อ๋อมีระบุชื่อร้านนะครับ นะ มันไม่ชัดอ่ะมันพิมพ์มาไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับนะเรื่องระบุไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกให้เลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางให้เลยดีกว่าเนาะ <laughs> นะโอเคเรื่องระบุมันไม่ชัดนะครับเพราะว่าเครื่องปริ้นน่าจะไม่ค่อยดีหมึกไม่เต็มเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับนะส่วนเรื่องแพ็กเกจโอเคไม่เป็นไรอ่ะโอเค มาดูในเรื่องของที่แม่ค้าเขาแพ็คมาให้ ถามว่าทำไมถึงรู้ก็เพราะผมสั่งของแกเจ้าเดียวผมไม่ได้สั่งของคนอื่น ผมเลยรู้ว่าเป็นของแก แล้วงานดีมากนะครับอ้าว นี่ครับผม นะอุ้ยมีของแถมด้วย เป็นไง มีของแถมด้วยของแถม นะครับอ่ะอธิบายเจ้าตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับอธิบายเจ้านี้ก่อน ตัวนี้นะครับมันชื่อเต็มมันชื่อ capacitor นะครับชนิดไม่มีขั้วนะครับนะไม่มีขั้วบวกขั้วลบเป็น capacitor ชนิดไร้ขั้วนะครับไม่มีขั้วนะครับนะตัวนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับมักจะอยู่ในตู้ลำโพงนะครับนะจะอยู่กับก้นลำโพงที่ อยู่กับขั้วบวกด้วยนะครับ <laughs> นะอยู่ขั้วบวกนะครับของก้นลำโพงนะครับจะอยู่กับลำโพงที่มีชนิดที่เป็นเสียงสูงก็คือเสียง high ก็คือเสียงแหลมนั่นนะครับนะเสียงแหลมเสียง high นะครับแล้วก็เสียงกลางนะครับนะเสียงกลางส่วนเบสมักจะไม่ค่อยมีนะครับเบสมักจะเป็นมักข้าวต้มมากกว่านะข้าวต้มก็คือหม้อแปลงนะครับนะก็ได้ของแถมมา2ตัวตัวจริงที่ผมสั่งมา4ตัวนะครับนะ ก็ สินค้าตัวเนี้ยนะครับนะครับมันจะอยู่กับลำโพง ที่มีชื่อว่าเสียงแหลม กับเสียงกลางนะครับนะชื่อเต็มของมันคือ capacitor ชนิดไม่มีขั้วนะครับนะชนิดไม่มีขั้ว เนาะ แล้วก็ ชื่อย่อนะครับชื่อย่อของเจ้าตัวนี้นะครับในวงการเครื่องเสียงในวงการคนทั่วไปจะเรียกว่า C เสียงแหลม C เสียงกลางนะครับ <laughs> นะ C เสียงแหลม C เสียงกลางนะครับ นะมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับนะถ้าพูดถึง C เสียงแหลม C เสียงกลางเนี่ยมีหลายยี่ห้อหลายราคาให้เลือกนะครับนะผู้ใช้ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ เลือกซื้อที่จะเอามาใช้งานได้แต่ผมจะเชียร์และแนะนำยี่ห้อนี้นะครับ OHVL นะครับตัวนี้เป็น C ชนิดหนึ่งนะครับมีหลายชนิดนะผมบอกเลยมีหลายชนิดในร้านค้าของเจ๊เขาอะ <laughs> นะมีหลายชนิดอยู่โอ้มีหลายชนิดไม่ได้ดัดชนิด หลายชนิดนะครับนะ ก็ขึ้นอยู่กับสารกึ่งตัวนำภายในนะครับนะยี่ห้อ OHVL นะครับนะยี่ห้อนี้บอกเลยว่าดีนะครับผมเชียร์นะครับนะถามว่าผมยังไม่ได้ลองใช้เลยยังไม่ได้จับต้องเลยยังไม่ได้เอาไปใส่ดีได้ไงเพราะว่าแต่ก่อนนะครับเมื่อไม่นานมานี้ผมได้สั่งของเขามาใส่ในตู้ลำโพงของผมนะเอามาใช้งานนะครับและ ถูกใจนะครับในเรื่องประสิทธิภาพของเขานะครับนะประสิทธิภาพ ของตัว capacitor ชนิดเนี้ยที่ผมเอามาใช้เนี่ยแกมีหลายชนิดนะครับนะบอกเลยว่าโอเคมากนะครับนะถ้าท่านใดสนใจอย่างไรเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางไว้เลยนะครับนะอ่ะ สรรพคุณของตัวนี้นะครับนะที่ผมสั่งมาเนี่ยผมจะมาใส่เสียงแหลมเนี่ยนะครับนะเสียงแหลมคือ tweeter เนี่ยแหละครับนะค่าที่ผมเอามาก็เป็น 2.2 ไมโครฟารัดนะครับนะรับแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ 400 โวลต์นะครับนะแต่เจ้า C ตัวเนี้ย capacitor ตัวเนี้ยนะยี่ห้อ OHVL ตัวเนี้ยนะ มีหลายค่าความต้านทานนะครับนะมีหลายค่าจะเป็นตัว ไฟ 450 400 โวลต์ 500 โวลต์มีเปล่าไม่รู้ต้องไปดูในร้านค้าของเขานะครับส่วนค่าก็มีหลายค่าเลือกเอานะครับค่าสูงก็ย่อมอยู่กับเสียงแหลมค่าต่ำก็อยู่กับเสียงกลางนะครับแต่เจ๊แกรู้สึกให้ ชนิดนี้มานะครับ ชนิดนี้มา2ตัวเพื่อให้ผมได้ลองใช้เป็น 2.2 ไมโครเหมือนกันนะครับ250 โวลต์นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปลองใส่กับตู้บลูทูธ <laughs> นะครับนะ บอกเลยว่าดีของดีนะครับดีนะครับ ต่อให้ผมแกะออกจากซองเนี่ยผมยังไม่ใช้ผมเลย ผมบอกเลยนะครับแกะออกจากซองเนี่ยแกะออกจากแพ็กเกจมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ทดสอบผมบอกเลยว่าดีเพราะอะไร1เนื้องานของเขา นะเนื้องานของเขาบ่งบอกว่าคุณภาพเป็นอย่างไรเห็นไหมสายที่เขาให้มาเป็นสายเงินแท้ด้วย เห็นปะ สายเงินแท้ๆนะครับ นะ เป็นสายเงิน ไม่ใช่สายทองแดงเลยสายเงินแท้ๆนะครับ สายที่เขาให้มาเนี่ย นะสายเงินแท้ นะดูประสิทธิภาพของงานเนี่ยนะครับการห่อหุ้มนะครับนะอย่างตัวที่แถมมาเนี่ยเห็นปะ ดิขาเงาแวบนะครับนะ ขาเงาวับเลยนะครับนะงานบอกว่าดีนะครับเสียงบอกว่าดีไหมดีเพราะว่าเจ๊แกรีวิวให้ดูอยู่ <laughs> ให้ฟังอยู่นะ คือประวัติเนี่ยผมเคยสั่งมาแล้วนะครับนะสั่งมาแต่เจ๊แกคงไม่รู้หรอกว่าผมเป็นคนสั่งเพราะผมใช้ account อื่นสั่ง ผมใช้ account อื่นสั่งในช่องทาง Lazada นะครับนะ ในช่องทาง Lazada เอามาใช้อยู่นะครับเสร็จแล้วผมก็เปลี่ยน Account หรือ ID ของผมใหม่นะครับเป็นตัวตนผมคราวนี้เจ๊แกคงจะรู้แล้วแหละนะเอ้าบอกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อให้เสียเวลานะครับนะ Capacitor หรือที่เรียกว่า C นะครับพวกเนี้ย ที่ผมให้ดูอยู่เนี้ยยี่ห้อเนี้ย OHVL เนี่ยคนขายมีคนเดียวครับนะที่ผมเสาะมานะ <laughs> ผมเสาะมานะมีคนเดียวเขาชื่อเจ๊เขาจะเรียกแกว่าเจ๊หรือป้าสักอย่างครับนามเขาจะขึ้นคำว่าเจ๊หรือป้านะครับนะผมจะเรียกเขาว่าเจ๊ซีนีแล้วกัน ซีนีก้าแก่นแก่นแก่นก้า เกาอากาไม่ตัตวากากากาแก่น ขอโทษเรื่องนามสกุลเนี่ยนะเจ๊นะ <laughs> ผมออกอักขระอาจจะไม่เพี้ยนเอ้ยอาจจะไม่ใช่อาจจะเพี้ยนอาจจะไม่ชัดยังไง <laughs> ขอประทานอภัยด้วยนะถ้าเจ๊เข้ามาดูนะ <laughs> นะ โอเค ช่องทางที่ผมจะพูดเนี้ยนะครับเป็นช่องทาง ที่ผมจะบอกไปพิกัดของเจ้า capacitor หรือ C ชนิดไม่มีขั้วที่เหมาะกับเสียงกลางกับเสียงแหลมนะเหมาะกับเสียงกลางเสียงแหลมเลยนะครับช่องทางนะผมจะเอ่ยชื่อของเจ๊หรือของป้าแกเข้าไปนะครับป้าแกอายุไม่เยอะ <laughs> แต่เขาให้นามว่าป้านะครับอายุแกแค่หลัก3บวกเองนะครับไม่เยอะแต่แกให้นามตัวเองว่าป้า <laughs> นะแต่ผมให้นามเขาว่าเจแล้วกันเนาะ เป็นผู้ผลิตหรือเป็นผู้ขายยี่ห้อ OHVL นะครับนะนี่เลยที่ผมให้ชมอยู่นี่เลยนะครับนะ ถ้าสั่งเยอะนะเขามีแถมนะครับนะเจซีนีหรือป้าซีนีเนี่ยแกแต่แถมให้นะเป็นชีวิตจิตใจของเขานะครับแล้วแต่นะของแถมไม่บ่งบอกว่าจะมีทุกครั้งนะครับนะแล้วแต่ช่วงนะครับผมไม่ได้บอกว่าสั่งปุ๊บมีแถมสั่งปุ๊บมีแถมเนาะเอาง่ายๆเลยผมไม่ได้ชี้ทางให้คือในเรื่องของแถมเนี่ยคุณอย่าไปโฟกัสตรงนั้นนะครับคุณโฟกัสที่เรื่องของตัวที่คุณจะสั่งเนี่ยอุปกรณ์ที่คุณจะสั่งเนี่ยนะอุปกรณ์หรืออะไรที่คุณจะสั่งเนี่ยนะโฟกัสตรงนั้นอย่าไปโฟกัสของแถมนะครับของแถมเนี่ยคือจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของเขานะครับและก็เป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเป็นช่วงอะไรของเขาเนี่ยเขาจะมีหรือไม่มีอันนี้อย่าไปโฟกัสนะครับนะแต่เนี้ยคือสำหรับผมเขาแถมให้แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะอย่าหวังเรื่องของแถมนะครับเราหวังเรื่องประสิทธิภาพอุปกรณ์ที่เราซื้อมานะครับนะเราได้เต็มร้อยแน่นอนผมให้เกินร้อยนะครับนะเพราะผมได้ทดสอบแล้วผมใส่ในตู้เสียงกลางแหลมแล้วนะครับส่วนเรื่องที่ผมจะรีวิวเนี่ย ว่าเสียงเป็นอย่างไรอะไรยังไงผมขอไม่รีวิวนะครับนะเพราะว่ามันอยู่ในวิดีโอผมหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันอยู่ในตู้ผมแล้วนะครับนะหลายๆคลิปนะครับก็เข้าไปชมแล้วกันนะแต่ถ้าอยากฟังในการเทียบนะครับในการเทียบหรือ ในการทดสอบนะครับนะคือ เจซีนีเนี่ยหรือป้าซีนีเนี่ยแกมีคลิปวิดีโอให้เราดูอยู่แล้วนะครับนะอยู่ในช่องทาง Facebook นะครับที่ผมเจอแล้วก็ TikTok ที่ผมเจอนะครับส่วนร้านค้าของเขาก็อยู่ใน Lazada นะครับจะสั่งผ่าน TikTok ก็ได้สั่งทาง Lazada ก็ได้หรือจะสั่ง ทางเจ๊โดยตรงก็คือทาง Facebook หรือเพจของเขาโดยตรงเลยก็ได้นะครับนะเข้าไปก็จะตกใจหน่อยว่าเจ๊แกทำไมหุ่นเพรียวสวยขนาดนี้ <laughs> นะเจ๊แกมีผู้ติดตามค่อนข้างจะเยอะนะครับนะชื่อจริงของเขานะครับนะชื่อจริงของเขาเดี๋ยวผมจะแคปนะครับและก็ลงในคลิปเนี่ยให้ดูนะครับท้ายคลิปวิดีโอนะครับนะ ท้ายคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะลงให้ดูนะครับว่าช่องทางนะครับ การติดต่อเขาอะเป็นอย่างไรแล้วผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ไม่ส่งลิงก์คือแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับนะอยู่ใต้คลิปวิดีโอถ้าเป็น YouTube ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นะ ถ้าเป็น Facebook ผมก็จะแปะไว้ตรงโพสต์แล้วกัน TikTok น่าจะใส่ไว้ ตรงโพสต์ไม่โพสต์ก็ตรงคอมเมนต์นะผมจะใส่ช่องทางไว้ให้แน่นอนนะครับ ชื่อเต็มของเขานะครับเขาชื่อสินี ชื่อสองพยางค์ครับสินีสอเสือสระอินะครับสินีก้าแก่นกาแก่นเอ้ยตรงนามสกุลผมออกเสียงไม่ชัดนะขอประทานอภัยด้วยแต่เป็นกอไก่ไม่ตักตะวาแล้วก็สระอากากากออากาเอกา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 นะเอาง่ายกาแก่นก้าแก่นอะไรเนี่ยแหละครับนะกอไก่ทั้งคู่นะครับ <laughs> นะขอประทานอภัยเรื่อง ในเรื่องออกเสียงด้วยแล้วกันนะครับผมตกภาษาไทยนะศูนย์มาทุกปี <laughs> นะผมตกภาษาไทยนี่ศูนย์มาทุกปีออกเสียงไม่ชัดแน่นอนนะครับอ่านหนังสือไม่ค่อยออกอ่ะแต่ไม่รู้ซ่อมไม่ได้ยังไง <laughs> นะไม่รู้มันเก่งทางด้านนี้ได้ยังไงคอมพิวเตอร์เนี่ย เครื่องเสียงมันรู้มันมาได้ยังไงนะแต่ภาษาไทยนี่ตกติดลบเลยนะ-1เลยไม่ใช่ศูนย์มันลบเลยนะครับนะซีนิกาแก่นซีนิกาแก่นอะไรเนี่ยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็บอกถึงเจ๊แล้วกันนะอย่าเปลี่ยนชื่อเฟซนะถ้าเปลี่ยนชื่อเฟซเดี๋ยวลูกค้าหาไม่เจอ <laughs> นะอย่าเปลี่ยนชื่อเฟซนะครับเนี่ยแล้วก็พยายามอย่าเปลี่ยน account ต่างๆนะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะตามหาไม่เจอนะโอเคนะวันนี้ก็เอาเท่านี้พอนะครับไม่เกิน20นาทีนะแน่นอนนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะโอเค ยี่ห้อนี้นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ ผู้รักเครื่องเสียงนะครับนะสายเครื่องเสียงผู้รักเครื่องเสียงผู้รักตู้ลำโพงบลูทูธนะครับนะยี่ห้อ OHVL นะครับนะผมเรียกเป็นชื่อตรงตัวเลย OHVL นะครับนะ เนี่ย ฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวสินค้า นะครับ ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซ่อมคอมต่อนะ โอเคนะ ฝากกันไว้ด้วยนะกันนะครับ สวัสดีครับ